มาครับผมสวัสดีฮะอยู่กันกับเกม Teamfight Tactics นะครับและก็ตะหลิวล้วนเลยอ่ะเดี๋ยวหยิบมาเป็นวลาดแล้วกันนะครับ เท่ากับว่าไอเทมชิ้นแรกเราไม่มีและชิ้นที่สองเราก็ยังไม่มีนะครับโอ้โห เงินล้วนเลยนะฮะมาพร้อมกับ Reforger ส่วนตัวครับก็น่าจะดึงได้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะลองหยิบมาเป็นนักรบมังกรสองตัวนะครับวลาดว่าจะขายทิ้งนะฮะตะหลิวที่วลาดคงไม่มีอะไรน่าสนใจ ส่วนไอเทมในรอบนี้ครับเข็มขัดนะฮะโอ้โหงานหยาบแล้วถ้าต้นเกมเราชนะรัวๆนะครับมันจะไม่มีไอเทม damage ใช้เลยก็งานหยาบจริงนะครับตัวรอบนี้ฮะเซจูนี่สองตัวเอ่อเคนเอาลงมาแล้วกันฮะตัวสองบาทรอทำเป็นมังกรคลั่งได้เหมือนกันฮะมังกรคลั่งนักรบมังกรเดี๋ยวรอสเวนอีกสักตัวหนึ่งอ่ะเอาต่อลีออกมาแล้วก็ผมว่าจะดึงเซจูนี่มานะฮะเพราะว่ามีสองตัวถ้ามันสองดาวก็อาจจะมาหยิบใช้ต้นเกม และไอเทมรอบนี้ครับก็เสื้อฮะ แย่จริงครับคือถ้าไม่ได้เลือกไอเทมในช่วงต้นต้นเกมผมว่าไอเทม damage น่าจะมีไม่ครบเซตนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกันฮะรอบนี้ก็ augment มีเป็นเกล็ดมณีครับซึ่งในบอร์ดเราเนี่ยมีอยู่สองตัวนะฮะก็คือ เอทรอกกับเคนนะครับก็จะเปิดได้เลยก็น่าสนใจดีเหมือนกันฮะยังไม่เคยเล่นเกล็ดมณีเลยตั้งแต่ patch เซตนี้เข้ามานะครับอ่ะลองเช็คดูนิดนึงก็ยังไม่เห็นนะคร่าวๆไปลองดูกันนะ ได้เอทรอกไมโตครับไซจูนี่ขึ้นมาเป็นสองดาวนะฮะอาจจะหยิบมาใช้ไปก่อนซึ่งเกล็ดมณีก็มักจะปั้นวอลแบร์เป็นตัวแบกและก็ทำนักรบมังกรเนาะ เพราะงั้นก็เดี๋ยวเก็บเก็บตัวนักรบมังกรไว้นะครับไซจูนี่ก็เอามาใช้ต้นเกมหมดเวลาซะละผมต้องขายสองตัวสองตัวเพื่อที่จะเลเวลไปสี่เอาเอา ขายคาบ้าทิ้งไปซะแล้วไม่เป็นไรไม่ใช่ตัวหลักเท่าไหร่ครับตัวหลักก็มักจะเป็นตัวสเวนไม่ก็วอลลีแบร์นะฮะสำหรับนักมังกรลีซินก็ได้ยาโซก็ได้เหมือนกันนะครับแต่วอลลีแบร์น่าจะปั้นได้ง่ายกว่านะแล้วก็ไปทางเกรดมันนี้ได้ด้วยครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะฮะรีบไปหน่อย patch ล่าสุดนี้ก็จะปรับเวลาให้สั้นลงนะครับเกมก็จะเร็วขึ้นอีกนิดนึงตอนเลือกไอเทมตอนเลือก augment อะไรอย่างนี้นะเลยต้องคิดอะไรให้มันเร็วมากขึ้นนะครับอ่ะตอนนี้สตอรี่เราสองดาวนะฮะชนะไปครับ ตัวที่สี่ครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่าเกรดมันนี้ขั้นหนึ่งฮะแล้วก็ได้มาเป็นไอเทม Needlessly Big Gem เป็นไอเทมเพิ่ม เอช พี นะฮะแล้วก็ถ้าผู้ใส่อยู่รอดครบ สิบห้า วินาทีจะได้รับหนึ่งทองตามจำนวนเพื่อนร่วมทีม สาม คนนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่และก็ได้ buff ให้กับทีมของเราฮะสร้างความเสียหายมากขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนทองที่มีนะฮะจัดไปเดี๋ยวให้เซจูนี่ไปแล้วกันนะฮะได้เลือดมาถ้าเซจูนี่ไม่ตายเราจะได้เงินภายใน สิบห้า วินาทีนะฮะต้องไม่ตาย รอบนี้ครับเจอกับฝึกมังกรฮะสามตัวเลย แล้วก็มีปืนใหญ่ขั้นหนึ่งฮะล่าสุดเหมือนโดน nerf ไปในเรื่องของ เอช พี ฮะแต่ได้ damage เพิ่มขึ้นมา ซึ่งถึงยังไงก็ต้องเลี้ยงตั้งแต่ต้นต้นเกมฮะไม่งั้นไม่เก่งนะครับ ตอนนี้ฮะเหมือนว่าไม่ถึงสิบห้าวินาทีฮะตังก็ไม่ได้ครับแพ้ไปด้วยเออ โอ้สเวนมาแล้วครับมาเร็วจริงนะฮะแต่เดี๋ยวเอาลงเป็นตัวต่อไปทำมังกรคลั่งนะครับตอนนี้ให้เซจูนี่ใช้ไปก่อนเผื่อว่าเธอไม่ตายและเธอก็สองดาวด้วย แต่ก็เหมือนว่าจะยากอยู่ครับเพราะว่าเป็นตัวแท้งด้วยนะครับแล้วผมก็ดันไม่ได้ใส่เทมให้ด้วยนะครับซึ่งก็มี Sunfire Cape อยู่ฮะใส่ให้เลยก็ได้ยังไงก็น่าจะได้ใช้ในช่วงท้ายเกมนะครับซึ่งตอนนี้ก็แตกไปฮะเซจูนี่ น่าเสียดายนะครับก็ไม่ทันได้ดูไอเทมเลยนะฮะถ้าใส่ไอเทมอาจจะยืนรอดถึงสิบห้าวินาทีก็ได้นะ ไอเทมชิ้นแรกของเราครับคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็นกุนซูนะฮะก็จะต้องมีคาถาต้องมีเป็นธนูนะครับเอามาไว้ก่อนฮะที่บ้านเราไม่มีอะไรเลยฮะไม่มี base อะไรเลยต้องสร้างใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลย โอเคครับเซตขึ้นสองดาวนะฮะรอบนี้ลงตัวที่ห้าแล้วกันนะลงเป็นอะไรดีมังกรข้างสักขั้นหนึ่งก็ได้นะฮะสเวนอ่ะลองดูกันฮะ ฝึกมังกรอีกแล้วนะครับอักเฟนเป็นปืนใหญ่นะน่าจะได้ฝึกมังกรยาวๆแต่สองดาวเขาก็จะมีเป็นเอลิสนะครับซึ่งก็มาขนาดนี้ไม่ตรงสายแต่เอลิสขึ้นสองดาวครับต้นเกมใช้ได้ดีอยู่ใช้แก้ขัดรอคอเกี่ยวออกมานะครับอ่ะตอนนี้ฮะเซจูนี่เราได้แล้วนะครับครบสิบห้าวินาทีครับแต่ไม่มีเพื่อนร่วมทีมฮะก็เหมือนว่าจะไม่ได้เงินซึ่งก็น่าจะเป็นเงื่อนไขครับถ้าอยู่คนเดียวนี่ไม่ได้เงินเลยฮะตอนก่อนสู้ก็แปดบาทตอนนี้ก็แปดบาทเท่าเดิมนะฮะทางทางที่บัฟทำงานนี่ผมเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะฮะผิดพลาดอะไรขออภัยด้วย มีเป็นนักรบมังกรเพิ่มมาอีกสองตัวนะครับก็คือลีซินกับแอสนะเดี๋ยวดองไว้ก่อนนะครับนักรบมังกรเกรดมณีรอวอลลีแบร์ รอบนี้ครับเจอกับมังกรโยกฮะแล้วก็ทำผสานมือสังหารมาก่อนเลยอาร์คเมนก็เหมือนว่าจะเป็นของสายถึกทนนะฮะถึกทนยืนใกล้ถึกทนเหมือนจะได้ เอช พี ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วเป็น เอช พี แบบถาวรด้วยฮะค่อนข้างดีเลยซึ่งได้มาอันแรกเนี่ยได้เปรียบมากๆครับส่วนในรอบนี้ฮะอ่ะตอนนี้เซอร์จูนี่ปั๊บทำงานครับได้เงินมาบาทหนึ่งฮะตอนนี้มีเพื่อนร่วมทีมฮะก็ได้แค่บาทเดียวนะฮะขึ้นมาเป็นสิบและได้ดอกเบี้ยบาทหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะได้ด้วย มาอีกแล้วไซเฟนโอ้โหตามตัวอีกแล้วมันยังไงมันยังไงมันยังไงไซเฟนมาคู่กับเทสเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวหยิบมาไว้ก่อนผมว่า ผมน่าจะพอฉีกๆไปทางทีมมังกรได้นะก็ต้องรอลุ้นว่าอักเบนมังกรจะมาไม่มานะฮะถ้ามาผมอาจจะเล่นไซเฟนแต่ถ้าไม่มาเราอาจจะไปแผนเดิมก็คือเกรดมณีคู่กับนักรบมังกรนะฮะ เทสเดี๋ยวค่อยหาแล้วกันฮะขายไปแล้วครับเผื่อได้ตัวฮะแล้วก็ได้มาเป็นตัว <laughs> แม่คู่หูเลยนะฮะไซเฟนไซรัสได้เปิดทั้งถึกทนได้เปิดทั้งคลายมังกรฮะตรงนี้ขายไม่ได้ฮะของมันต้องมีนะครับถ้าเล่นไซเฟนฮะอ่ะตอนนี้ได้ไอเทมมาอีกอันนึงเป็นน้ำตานะครับส่วนลูกขาวอีกลูกหนึ่งผมยังไม่เก็บครับเผื่อมันได้มาสองช่องครับตัวสองช่องก็อ่ะคาม่าดีกว่าครับขายทิ้งไปนะ แล้วก็ลองดูกันอืมหนูนู่โอเคเก็บเงินแล้วกันฮะยี่สิบนะครับนูนู่ไม่ได้เล่นแน่นอนนะฮะที่เหลือก็เก็บเก็บไว้ไม่รู้ว่า augment จะออกมาเป็นมังกรไหมซึ่งถ้ามาก็ไปทางไซเฟนฮะแต่ถ้าไม่มาก็ไปตัวที่ดองไว้ครับนักรบมังกร และวันนี้ก็มีนักรบมังกรนะครับโอเคผมได้แต่ภาวนาว่า augment มังกรจงมานะครับจะดีมากๆเลยเพราะว่าเราน่าจะเสียเปรียบครับเขามีบริแบร์สองตัวแล้วนะฮะถ้าเราจะเน้นบริแบร์แล้วตามเขาแบบนี้โอกาสแพ้ค่อนข้างสูงครับเราไปปั้นไซเฟนน่าจะดีกว่าส่วนในรอบนี้ครับก็ได้มาอีกบาทหนึ่งนะฮะแล้วก็ชนะอีกบาทหนึ่งครับก็โอเคเลยใช้ได้อยู่เซจูนี่ใช้ไปก่อน ว้าวมาว่ะโอ้โหสุดยอดครับแล้วก็ได้มามังกรข้างไม่เอาฮะเราเอามามังกรเลยทีมังกรมาฮะแล้วก็ได้สุ่มตัวมังกรตัวหนึ่งครับเป็นตัวแปดบาทนะครับอ้าวไซเฟนมันมาก็ขาดแค่ตัวเดียวฮะจะสองดาวแล้วพอมังกรไซเฟนสองดาวผมว่าสบายเลยนะฮะตรงนี้ก็จะขาดธนูแล้วก็ไอเทมดูดเลือดชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งคิดว่าเดี๋ยวจะเล่นเป็นมังกรไซเฟนเนี่ยแหละคู่กับไอดัสเกรดมณีนะฮะและก็ตาหลิวของเราครับมันสามารถเปลี่ยนเป็นเกรดมณีได้ด้วยคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็นเกรดมณีแล้วกันนะครับเอาเป็นคอนเทนต์สักนิดหนึ่งก็ถ้าไอดัสมาก็จะเป็นหกเกรดมณีตาหลิวอีกหนึ่งเป็นเจ็ดนะซึ่งเอาจริงๆก็น่าจะไปเก้าได้ด้วยนะครับถ้าตัวมาครบครับซึ่งเขาว่ากันว่าไอเทมชิ้นสุดท้ายของเกรดมณีนี่โหดจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันครับว่าไปเก้าได้หรือไม่ครับซึ่งผมต้องหาดาบมานะฮะแล้วก็ต้องหาดาบที่ไซเฟนจะใช้อีกสองอันน่ะเท่ากับว่าผมต้องหาดาบถึงสามเล่มเลยหรือเดี๋ยวดูกันอีกทีครับว่าไอเทมเกรดมณีจะมาแทนไอเทมอะไรให้ไซเฟนได้บ้างครับดูดเลือดหรือ critical อะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างครับไม่ค่อยได้เล่นเกรดมณีเท่าไหร่เล่นเต็มที่ก็แค่ขั้นเดียวครับส่วนในรอบนี้ฮะก็แพ้ไปนะฮะอย่างน้อยก็ได้บาทนึงนะ รอบนี้ครับเราได้เอท็อกขึ้นมาเป็นสองดาวนะฮะโอเคมีโอกาสให้เซจูนี่ตายยากมากขึ้นนิดหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเก็บตังค์ลงเลเวลแล้วกันนะครับน่าจะสุ่มในช่วงเวลเจ็ดเวลแปดนะฮะไซเฟนตัวแปดบาทหรือตัวระดับประมาณสี่บาทนะโอกาสเจอมันน่าจะสุ่มช่วงเวลแปดง่ายกว่านะฮะรอดูกันอีกทีครับว่าจะโผล่มาอีกสักตัวไหมฮะส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับปืนใหญ่ครับโอ้โหปืนใหญ่วันนี้เยอะจังเลยก็เหมือนเดิมฮะปืนใหญ่คู่กับฝึกมังกร ก็ล่าสุดครับไซเฟนโดน nerf ไปนิดหน่อยนะฮะลองดูกันครับว่าใน patch นี้จะเล่นได้ไม่ได้นะซึ่งผมก็เล่นเมื่อเช้าด้วยแหละ patch เพิ่งอัพมาแล้วก็นั่นแหละตัดต่อมาให้ชมกันนะครับลองดูกันไอเทมครับต้องการเป็นดาบนะฮะดาบเยอะแยะเลยต้องเอาไปทำเป็นสัญลักษณ์ด้วยทำเป็นบราเตอร์ด้วยทำเป็น Infinity Edge ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมีไอเทมเกรดมณีมาช่วยในเรื่องของดูดเลือดหรือ critical อะไรบ้างไหมเนาะอ่ะตอนนี้ไปที่เวลหกครับผมจะลงไซเฟนลงไปแล้วก็ทำเป็นพลายมังกรขั้นสองเลยได้ถึกทนมาขั้นหนึ่งด้วยซึ่งเซตเราก็น่าจะไม่ได้ใช้แล้วฮะไม่ได้เล่นนักรบมังกรแล้วนะครับแต่จะเล่นทีมมังกรก็เดี๋ยวขายไปครับเก็บเงินนะฮะไปลงเลเวลนะครับ มีอยู่หกสิบแต้มนะอดทนกันหน่อยนะครับขอไซเฟนตัวเดียวฮะถ้าสองดาวไซเฟนปุ๊บผมว่าน่าจะยิงยาวได้สักนิดหนึ่งแต่ก็จะติดในเรื่องของไอเทมครับตอนนี้ยังไม่พร้อมอะไรเลยครับรอบนี้ฮะเจอกับมังกรหยกฮะแล้วก็ใช้เป็น augment ทีมมังกรเหมือนกันนะครับแต่ผมยังไม่เห็นมังกรสักตัวเลยในทีมของเขานะอาจจะหยิบ augment นี้มาเอาตังค์หรือเปล่าแบบได้ตัวมังกรมาแล้วก็ขายตัวมังกรทิ้งไปอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แพ้ไปครับ ได้สองดาวเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะฮะเคนโอเคเดี๋ยวเราเอ่อทำไอเทมดีกว่าเพิ่งจะคิดออกเพิ่งจะคิดออกแบบความรู้สึกช้ามากเลยนะฮะ อ่ะตอนนี้ยังคงใช้เซจูนี่อยู่นะฮะเพราะว่ามันยังไม่มีตัวไหนที่ว่าตายยากๆเท่าเซจูนี่เลยรอไอดัสมานะครับก็เดี๋ยวโอนไอเทมเซจูนี่ให้ไอดัสไป รอบนี้ครับเจอกับมังกรหยกนะฮะแล้วก็จะมีถึกทนหรือเปล่าเห็นมีเป็น augment นะฮะแต่เห็นตัวถึกทนตัวเดียวนะแล้วก็ใส่สัญลักษณ์มาเป็นมือสังหารครับวันนี้เนี่ยได้ตะหลิวมากันตั้งแต่แรกเลยครับก็จะงงๆกันหน่อยฮะบางทีสร้างมาก็ไม่ตรงกับ augment ที่มีก็ fail ไปอีกนะตอนนี้ครับเซจูนี่เหมือนว่าจะยืนพอได้อยู่นะครับไซเฟนได้ตีฟรีแล้วก็ skill เข้าไปฮะพุ่งไปหาตัวแนวหลังพร้อมกับจอกกรอฮะจากผสานพรายมังกรชนะไปในรอบนี้ครับ มีเป็นเอลิสมานะฮะเอ่อเดี๋ยวเราหยิบมาไว้ก่อนครับเผื่อว่าไปเกล็ดไม่ดีไปไม่ได้ตัวไว้มาก็อาจจะพลายมังกรแก้ขัดครับ ลองดูไอเทมมาหน่อยฮะไอเทมสีโอ้โหสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่เราจะได้เอาไซเฟนขึ้นสองดาวได้เลยไม่ต้องรอนะครับซึ่งในตอนนี้ก็วิกฤตอยู่เหมือนกันฮะแล้วก็ได้มาเป็นเสื้อได้มาเป็นธนูอ่ะเดี๋ยวเราไปที่เวลเจ็ดเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ใส่ตัวเป็นเทสครับมาช่วยแนวหน้านะฮะพลายมังกรเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับส่วนเซจูนี่ครับใช้ไปก่อน <laughs> มันยังไม่รู้จะเอาไอเทมถอดให้ใครฮะรอไอดัสอย่างเดียวเลยแล้วเมื่อกี้เราได้ธนูมานะฮะก็ทำกุนซูได้แล้วนะครับตอนนี้ขาดผ้าคลุมขาดถุงมือนะฮะไปสองดาวเลยแล้วกันครับไม่รอแล้วนะฮะเล่นทีมมังกรยังไงก็ใช้เงินเยอะนะมีไอเทมช่วยก็ดีอยู่เอาขึ้นสองดาวไปก่อนครับแต้มตอนนี้มันเหลือห้าสิบแล้วนะฮะแพ้ได้อีกไม่เยอะรอบนี้ครับเจอกับปืนใหญ่ฮะก็ปืนใหญ่ล้วนๆเลยฮะทั้ง augment ทั้งสัญลักษณ์ก็มาและตัวที่ได้มาเป็นสัญลักษณ์ปืนใหญ่ก็จะเป็นเอลิสครับขาดคาถาอีกอันนึงเป็นกุนซูเนาะมีจีเวลกันเหลือแล้วเรียบร้อยครับซึ่งในรอบนี้ฮะมังกรเราสองดาวน่าจะยิงยาวได้อีกสักนิดหนึ่งทำให้เราเนี่ยได้ลงเวลยาวๆไปถึงแปดไปถึงเก้าได้ Augment ฮะถึกทนเอ่อไม่เอานะครับฟูแบตเตอรี่ปรับใหม่แล้วเอ่อผมว่าผมสุ่มใหม่ดีกว่า ออกมาเป็นค่าได้ฮิวฮะไม่เอาครับเอาไอเทมออนดีกว่าครับมาลุ้นกันว่าจะมีไอเทมดีให้กับไซเฟนไหม โอเคครับผมว่าอย่างดีสุดน่าจะเป็นเสื้อเกราะฮะเอาไว้เด้งเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งไป combo คู่กับ Sunfire Cape ได้นะฮะก็ยืนนานได้ burn นานไอดัสมี heal ในตัวเองนะฮะก็ใช้ได้อยู่เท่ากับว่าตอนนี้ไอเทมไอดัสเนี่ยเต็มแล้วนะครับสามชิ้นนี้ที่อยู่ที่เซจูนี่หมดเลย ไอเทมไอดัสพร้อมครับแต่ตัวยังไม่มาฮะส่วนไซเฟนฮะตัวพร้อมครับแต่ไอเทมยังไม่พร้อมชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับมังกรคลั่งนะฮะได้สัญลักษณ์นักรบมาด้วยฮะแล้วก็นักเวทด้วยนะฮะก็จาก Augment ครับดูไม่ออกว่าจะบิ้วไปทางไหนเลยอาจจะให้ตัวมังกรคลั่ง skill ได้สองทีหรือเปล่าครับจากภาษานักเวทนะ มาแล้วครับไอดาสครับโอเคเกรดมณีขึ้นมาเป็นขั้นสองนะครับเซจูนี่เราไม่ใช้แล้วนะฮะหมดเวลาอ่ะมันก็จะไปตัวที่เจ็ดได้เลยโดยไม่ต้องใช้สัญลักษณ์ซึ่งยังไม่มาฮะวอลลีแบร์กับเอ่อโซอีซึ่งไอเทมที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวจะต้องทำให้มันแตกก่อนจะได้เป็นเงินได้เป็น Champion Duplicator นะฮะเอามา Copy ตัวที่เราต้องการได้อีก อ่ะให้ตัวที่น่าจะตายไปนะฮะให้มันตายครบเจ็ดครั้งนะจะได้ได้ของได้ไอเทมใหม่ๆขึ้นมาอ่ะรอบนี้ครับเจอกับดวงดาราลองดูฮะไอดัสยืนไหวไหมครับแต่ผมว่าน่าจะยืนไหวนะฮะมีเลือดเยอะแล้วก็ burn ได้ได้จาก Augment มังกรอีกก็จะช่วยเพิ่มเกราะอีกนิดหนึ่งแล้วก็มี heal จากตัวเองฮะมี heal จากไอเทมเสื้อเกราะด้วยนะครับแต่ไซเฟนไม่ไหวฮะไซเฟนขาดไอเทมดูดเลือดครับมีแต่กุนซูแพ้ไปฮะ โอเคครับไอเทมฮะเราต้องการผ้าคลุมนะครับไม่ก็ดาบก็ได้แต่อยากได้ผ้าคลุมมากกว่าตอนนี้ไม่มีดูดเลือดเลยฮะและผ้าคลุมอยู่ที่ตัวห้าบาทเป็นบาทอ่ะโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้ของดูดเลือดแล้วนะฮะตอนนี้ก็ขาดไอเทม damage ให้ไซเฟนอีกชิ้นหนึ่งครับมีแค่ตีเร็วมีแค่ดูดเลือดไม่เพียงพอนะฮะก็อ่ะวอลลีแบร์มาพอดีเลยนะฮะทำเป็นเกล็ดมณีขั้นที่สามได้ครับเจ็ดตัวก็เดี๋ยวเราลงเวลไปที่แปดแล้วกันนะครับไม่รอแล้วไปเลยอ่ะได้ไอเทมมาอีกสองชิ้นนะครับแต่เดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อนทำไอ้นี่ก่อนบราเตอร์เตอร์นะฮะแล้วก็ลองดูกันดราเวนแอคนะฮะเพิ่มพลังโจมตีตามจำนวนทองครับอีกอันนึงเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะฮะซึ่งผมว่าผมเอาดราเวนแอคให้ กับไซเฟนดีกว่าได้พลังโจมตีนะครับเท่ากับว่าไอเทมต่อไปที่เราจะต้องหาก็แค่ดาบอันเดียวนะเอามาทำเป็นสัญลักษณ์เกร็ดมณีเท่านั้นเองครับส่วนอีกอันนึงความเร็วการโจมตีอ่ะเอาให้บริแบร์ไปแล้วกันนะฮะส่วนในรอบนี้ครับเจอกับนักรบมังกรฮะมีปรัมปราบริแบร์สองดาวครับแต่ฝั่งเราจำนวนเยอะกว่าฮะและมีเจาะเกาะก็ชนะไปครับ โอเคครับไอเทมผมไม่น่าห่วงแล้วได้ไอเทมเกรดมณีมาช่วยเสริม damage ครับเดี๋ยวเราหาไอดัสกันหน่อยดีกว่าฮะเจอเป็นไซเฟนตัวหนึ่งครับ อ่ะไอดัสครับต้องการสองดาวนะฮะวันนี้เราจะเล่นมังกรแค่สองตัวนะเพราะงั้นโอชินเราจะข้ามไปผมว่าผมจะทำเกรดมณีให้เก้าฮะซึ่งมันจะขาดสองตัวสุดท้ายก็คือสัญลักษณ์กับโซอิ ซึ่งมันจะลงตัวพอดีครับสวยๆเลยอ่ะเราเคลียร์ตัวนิดหน่อยเพื่อเอาเงินมาเป็น damage และในรอบนี้ครับก็เจอกับปืนใหญ่นะฮะฝึกมังกรคอกีครับโดน nerf ไปแล้วนะฮะใน patch นี้แต่ก็เล่นได้แหละไซเฟนผมโดน nerf ไปผมก็จะเล่นเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้เขาพุ่งไปหาคอกีแล้วนะครับแต่ติด stun ไปนิดหน่อยฮะได้กัดแล้วเรียบร้อยฮะ damage เขาหายไปไม่เหลือตัวหลักๆแล้วนะฮะและไซเฟนของเราตอนนี้ดูดเลือดได้แล้วนะฮะตีก็เริ่มเร็วแล้วด้วยครับมี stack บอกชัดเจนมากขึ้นนะฮะใน patch นี้โอเคเลยฮะชนะไปครับ ไอเทมสมบัติมังกรครับเราต้องการดาบนะฮะเดี๋ยวหาดาบแล้วก็ดูไอเทมเสริมๆที่โผล่ขึ้นมาฮะได้ดาบมาเอ่อทำเป็นสัญลักษณ์ครับส่วนที่เหลือได้เป็นติฟโกฟกับ Archangel Staff นะฮะไม่ถูกใจหาใหม่ อันนี้ก็ได้ Last Whisper ฮะ Last Whisper มันไม่รู้จะให้ใครอะดิไม่ถูกใจฮะหาใหม่ อยากได้ไอเทม support บ้างฮะที่มันมีดาบคู่ด้วยครับเดี๋ยวลองดูครับแล้วก็ได้ดาบมาสองเล่มเลยพร้อมกับโชจินกับจีเวลกัตเลตฮะอาจัดไปเลยฮะผมว่าได้อยู่นะฮะเวลามันก็จะหมดแล้วด้วยครับกลัวว่าไปต่อมันจะไม่เจอฮะอ่ะตอนนี้เราจะทำเป็นสัญลักษณ์เกล็ดมณีนะครับแต่ยังไม่ต้องทำก็ได้เพราะว่าตัวโซอิก็ยังไม่โผล่มานะฮะทำไปก็เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายซึ่งมันก็ให้ได้แค่ตัวเดียวนะครับก็คือไซรัสนะทำเป็นเกล็ดมณีอ่ะโอ้โหสองดาวจนได้ครับหาไอดัสนะเนี่ยเอาจริงๆนี่ผมหาไอดัสนะจะเอามาเป็นสองดาวครับจะได้ช่วยแทงฮะอ่ะไหนๆไซรัสสองดาวก็ใส่เทมไปเลยฮะเกล็ดมณีจะได้ดูง่ายๆครับว่าเหลืออะไรครับก็จะเหลือเป็นจิเวลกาเลตกับโชจินนะฮะซึ่งก็เข้าคู่กันอยู่ก็น่าจะให้โซอีครับที่ยังไม่โผล่มานะฮะก็สวยเลยไอเทมส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับมังกรหยกครับที่หยิบ augment มาเป็นมังกรนะฮะแต่ไม่ได้ใช้มังกรมากกว่าหนึ่งตัวเน้นๆไปทางมังกรหยกมากกว่านะครับซึ่งในตอนนี้ไซเฟนของเราไปตีตัวด้านหลังครับเคลียร์ไปฮะแต่ตัวหลักของเขาน่าจะอยู่ที่ชิโอยุครับตัวด้านหน้าฮะตอนนี้ยังเพิ่งหนึ่งดาวอยู่ครับแต่ตีไว มากๆครับตีไวกว่าไซเฟนเราอีกนะครับเพราะว่ามังกรหยกครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับอ่ะฝั่งเขาครับมีเป็นยาโซด้วยครับและถ้าเหลือไซเฟนสุดท้ายผมว่าน่าจะแตกครับแต่ในตอนนี้ไซเฟนของเรา skill มาฮะแล้วก็พุ่งไปกัดอีกหนึ่งคำชนะไปฮะโอเคครับดีไม่โดน skill ยาโซฮะที่เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายไม่งั้นแตกเลย โอ้โหไซเฟนสองดาวสองตัวซะงั้นน่ะผมหาไอดัสแล้วเนี่ยจะได้สองดาวแล้วก็ยิงยาวไปที่เวลเก้านะฮะแล้วก็เดี๋ยวลงโซอีไปแต่ไม่เจอไม่เจอไอดัสเลยและยิ่งสุ่มครับ damage เรายิ่งลดนะฮะและก็มีแต่เดจาทั้งนั้นเลยโอเคครับโอเคเดจา เก็บเงินสักสิบบาทแล้วกันนะฮะได้ตังค์ด้วยได้ damage ด้วยครับรอบนี้ฮะเจอกับมังกรคลั่งฮะมีเป็นชัยวนาด้วยแล้วก็มีตัวสามดาวครับนิดาลี่มังกรคลั่งฮะรวมทั้งมีสัญลักษณ์นักรบด้วยนะครับนิดาลี่ใส่เป็น Infinity Edge ครับแต่ไซเฟนฮะตีแรงกว่าฮะเจาะเกราะด้วยครับและก็ง่ำไปแต่ไปกินวลาดครับมาตบนิดาลี่ต่อฮะเก็บกวาดไปฮะเหลือแค่ชัยวาน่าครับกับนามิฮะไม่มีปัญหาอะไรครับชนะไป โบลิแบร์ตัวที่สองครับขอไอดัสตัวหนึ่งฮะ อยากได้ไอดัสขึ้นสองดาวจังเลยครับ และระหว่างสุ่มมันก็ลุ้นๆโซอีด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเอาไอเทมให้โบลิแบร์ครับเป็นเสื้อนะครับไม่อยากให้ไซรัสฮะอยากให้ไซรัสนี่ตายนะฮะอีกสามครั้งฮะแล้วก็เจอเป็นไซเฟนครับขาดอีกจริงๆเนี่ยตัวเดียวนะฮะขาดตัวสุดท้ายแล้วก็จะมีไอเทมเป็น Champion Duplicator อยู่ที่ไซเฟนเอ้ยไซรัสสิถ้าไอเทมนั้นแตกออกมานะฮะ มีลุ้นได้เห็นไซเฟนสามดาวครับวันนี้ขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองครับกับไอเทมที่ไซรัสเนี่ยต้องเอาออกมานะฮะโดยการที่ตัวเองต้องตายให้ครบเจ็ดครั้งครับและในรอบนี้ฮะก็เจอกับปืนใหญ่ฮะมีเป็นพลุไฟคอกีมีไอเทมชิ้นเดียวฮะอยู่ที่โซน่าหมดเลยนะฮะโชจินสามอันครับตอนนี้ติด stun ไปเล็กน้อยฮะแต่ก็กลับมาโจมตีต่อได้ครับดูดเลือดกลับมาทันอยู่นะฮะส่วนไอดัสก็ฮิวตัวเองได้อยู่ครับยื้อได้พอสมควรเลยฮะทำให้ไซเฟนได้ตีฟรีและดาเวนแอคครับเก็บครบหนึ่งร้อย stack ครับออกมาเป็นเงินเต็มหมดเลยฮะพร้อมกับไอเทมอีกนิดหน่อยก็เข้าคู่กับไซเฟนได้ดีฮะตอนนี้ก็สิบห้า stack สิบหก stack แล้วนะฮะเพิ่งรีไปครับกลับมาสิบหก stack อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ โอเคครับไอเทมผมไม่เอาฮะผมจะเอาตัวครับก็มีเป็นโซอีครับได้เลือกคู่แรกด้วยฮะอ่ะไปครับเรามี Reforger อยู่นะฮะถอดไอเทมจากโซอีมาได้อยู่จะได้ไม่ต้องสุ่มหาโซอีและก็เดี๋ยวจะไปที่เวลเก้านะครับผมไม่สุ่มหาไอดัสแล้วอยากไปเก้ามากกว่าแล้วแหละ จัดเลยแล้วกันนะฮะตัวเกล็ดมณีที่ไม่สำคัญตอนนี้ก็น่าจะเป็นเอทรอกนะครับเอาลงมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่โซอีไปแทน รีฟอร์เจอร์ครับได้ใช้แล้วนะฮะออกมาเป็น Ionic Spark ครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไอเทมโจมตีเร็วให้กับโซอีฮะจะได้ mana เก็บได้เร็วๆ เข้าคู่กับกุนซูฮะแล้วก็ Jewel Gauntlet นะครับ ก็ว่าหาไอดัสไม่ค่อยเจออยู่ทีมนี้ฮะสองดาวแล้วนะครับไอดัสอ่ะเดี๋ยวผมเอา Jewel Gauntlet ให้กับโซอีก่อนครับ แต่ไม่ทันแล้วฮะโซอีโดนล้วงแตกไป ก็ยังเพิ่งหนึ่งดาวครับไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะ แล้วก็ไม่มีประสานเวทด้วยครับ skill จะได้แค่ครั้งเดียวนะ เรามาลุ้นไซเฟนกันดีกว่าฮะไซเฟนตอนนี้ครับเลือดยังเต็มอยู่เลยฮะล้วงแนวหลังเรียบร้อยไปแล้วฮะเหลือแต่ตัวมือสังหารครับที่เป็นทาริกครับเหมือนว่าจะจริงจังฮะทำทาริกมือสังหาร แต่ทาริกไม่ค่อยมีอะไรฮะชนะไปครับ โอเคครับเราเก็บเงินแล้วนะฮะผมไม่ส่งไม่สุ่มแล้วนะครับไอดัสปล่อยมันไปเลย อยากเห็นเก้าเกรดมาดีมากกว่าแล้วฮะคิดว่ายืนไหวอยู่ครับไอดัส รอบนี้ครับเจอกับดวงดาราฮะเพิ่ม max mana ศัตรูไปที่โดนแทบจะทุกคนเลยฮะและก็พายุต่อครับเสยไปฮะทำซีซีไซเฟนเราก็พุ่งไปครับแต่ไม่พุ่งไปตรงกลางวงฮะออกซ้ายไปสักนิดหนึ่งเก็บจากทางซ้ายก่อนนะฮะก็ดวงดาราฝั่งเขาเหมือนว่าจะเน้นๆไปที่วาลัสนะไอเทมค่อนข้าง full ฮะแล้วก็มีซาย่าด้วยแต่โซอีนี่ก็ปั่นป่วนครับพายุรัวๆเหมือนกันนะฮะทำให้ไซเฟนเนี่ยมีโอกาสที่จะโจมตีได้ฟรีฮะและก็ชนะไปครับ โอเคครับพอไม่สุ่มมันก็เจอนะฮะ <laughs> สักทีครับไอดาร์ฮะขึ้นสองดาวสักทีครับเราขาดแต่ไซเฟนตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยกับไซรัสครับต้องตายอีกครั้งหนึ่งฮะจะได้ไอเทม Champion Duplicator โอเคครับไซรัสเราตายแล้วฮะตายจาก creep นะครับก็เลยได้ไอเทมมาแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งครับตอนนี้ก็ขาดแค่ไซเฟนตัวสุดท้ายครับแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนไอเทมก่อนนะฮะโซอีใส่ไอเทมเป็นโชจินสองอันแล้วกัน Diamond Hand ครับไม่รู้จะให้ใครเดี๋ยวข้ามไปก่อนเอานี่ก่อนแล้วกันฮะความเร็วการโจมตีไป combo กับ Statikk Shiv นะซึ่งมันก็จะเหลือเป็น Hextech Gunblade ครับ Hextech Gunblade เอ่อตัวใช้ mana น้อยๆก็นี่ฮะเคนจะได้ฮิวได้บ่อยๆแล้วเอา Diamond Hand ไปด้วยฮะกันตายครับ ไม่ทันครับหมดเวลาจะไปเก้าสักหน่อยมันมันเร็วเหลือเกินก็เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ห้าสิบก่อนแล้วกันครับรอบนี้ฮะเจอกับมังกรหยกครับพายุไปก่อนหนึ่งทีฮะโชจินสองอันก็ mana เร็วอยู่นะฮะยิง สามสี่ ทีก็ได้ skill แล้วครับแม้ว่าจะสุ่ม skill ครับแต่ผมว่าพายุนี่มีผลมากๆเลยฮะตอนนี้ฮะยาโซฮะมาตีโซอีครับไม่น่าจะรอดฮะ support ได้เพียงเท่านี้ฮะและก็ใส่เป็น Sunfire Cape ครับลด heal ได้ด้วยฮะโซอีก็แตกไปมาถึงคิวมังกรแล้วครับแต่มังกรเรายังไม่ตายสักตัวนะฮะโดนลุมแบบนี้ก็ชนะไปครับ โอเคฮะ น่าจะไปถึงเก้าได้อยู่ อ่ะ เรียบร้อยครับ แล้วก็ได้ไอเทมเทพมาทุก สี่ วินาทีฮะ จะสร้างความเสียหายแบบ True Damage เลยนะฮะ เก้าพันหนึ่ง หน่วย คูณกับเงินที่เรามีด้วยฮะ ซึ่งมีบาทเดียวก็ เก้าพัน แล้ว <laughs> มี สอง บาทก็ หมื่นแปดพัน ฮะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอสุ่มหาไซเฟนตัวสุดท้ายก่อนนะฮะ ไม่เจอเลย อ้าว มาแล้วครับ โอเค แต่ไม่ทันแล้วฮะ ผมต้องก๊อปปี้ตัวอีก ผมต้องดึงตัวอีก ตังค์ไม่พอด้วย ก็เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับ รอบนี้ล็อกไว้ก่อนครับ แล้วก็เจอกับมังกรหยกครับ ไอเทมก็ฝากไว้ที่ไซรัสก่อนฮะ ถอดไอเทมไม่ทัน แต้มอีกสองทีมยังเหลือกันเยอะๆทั้งนั้นเลยฮะ น่าจะได้เห็นไซเฟนสามดาวอยู่ และก็เงินเกลื่อนพื้นแบบนี้ครับ ผมว่าไม่ต้องล็อกแล้ว ไปเก็บเงินกันดีกว่า จะได้ไม่ต้องล็อกนะฮะ อ่ะ โอเค ได้ไซเฟนแล้วนะฮะ รอบต่อไปก็เดี๋ยวเอาขึ้นสามดาวครับ กับเปลี่ยนไอเทมใส่ไอเทมเทพของเกล็ดมณีนะฮะ ทำ True Damage ซึ่งในรอบนี้ก็มียาโซฮะ แต่ฝั่งเราไม่ได้เหลือตัวสุดท้ายครับ ก็ชนะไปครับ ดูดิ ใครใส่ก็เทพ <laughs> ไซรัสใส่ยังแบกได้เลย แล้วก็สองดาวครับบริแบร์ โอเค เดี๋ยวเราลองสุ่มสักหน่อยไหม เผื่อว่าจะเจอแล้วก็เก็บไอเทม Champion Duplicator ไว้ใช้กับตัวอื่นนะฮะ แล้วก็เจอเป็นยาโซ ขอกักไว้ก่อนนะ ยาโซอีกตัวโอเคครับ ตังค์ไม่มีแล้วนะฮะ งั้นก็ไปเลยครับ สามดาวไปฮะ พร้อมกับเปลี่ยนไอเทม ตอนนี้ สาม ดาวไม่พอ ได้ True Damage ด้วยนะฮะ ถึกด้วย และดาเวนแอคไม่รู้ให้ใครก็ให้นี่ไปอะ เอาไปให้หมด <laughs> ใส่รัด มาลองดูผลงานกันครับ รอบนี้ก็เจอกับดวงดารานะฮะ ไปทางซ้ายแล้วครับ ซาย่า ทางขวามีเป็นวารัสครับ แยกกันไปแต่ดูดิฮะ ไซเฟนตีทีนี่เป็น True Damage ฮะ เก้าพันหนึ่ง หน่วยนะครับ ได้แค่คูณหนึ่งนะ เพราะว่ามีแค่หนึ่งบาทนะครับ ถ้ามีสองบาทก็น่าจะคูณสองได้อยู่ อ่ะ ไม่ติดปัญหาอะไรครับ ตีแรงจัดๆเลย โอเคครับ ไอเทมฮะ ไอเทมผมว่าผมต้องการซิคาเรานะครับ เอามาเป็นธงครับ เพิ่มความเร็วการโจมตีดีกว่า ก็ buff ให้โซอิกับไซเฟนนะฮะ ก็ไม่รู้ให้ใครไอเทมเต็มหมดแล้ว อ่ะ ให้นี่แล้วกันฮะ เอท็อกอะ จัดตัวไงดีครับ ปกติเราจะวางไว้แถวๆหน้าๆหน่อยนะฮะ เพื่อให้ไซเฟนนี่พุ่งไปหาศัตรูได้แบบเร็ว เจาะเกราะได้เร็ว ฆ่าศัตรูได้เร็วนะครับ แต่ถ้าอยากให้โซอีได้ buff ด้วยก็ต้องวางด้านหลังนะฮะ อ่ะ ตอนนี้เหลือสองทีม อีกทีมหนึ่งยอมแพ้ไปแล้วฮะ แย่เลย ก็รอบนี้ไม่ได้สู้เลยครับ วนข้ามไปเลยฮะ เหลือทีมสุดท้ายฮะสี่สิบแปดแต้มครับอย่าเพิ่งออกนะ โอ้ได้เห็นแค่ครั้งเดียวเองฮะกว่าจะทำได้ครับ <laughs> ไม่ได้เห็นนะเสียใจอ่ะขอสุ่มหาตัวได้ยาโซสองดาวฝั่งนู้นไม่ได้เล่นโอผมขายทิ้งดีกว่าหาโซอีดีกว่า อ่ะนี่ไงครับโซอีขาดอีกตัวหนึ่งครับจะสองดาวฮะไม่ต้องเก็บตังค์ก็ได้ครับยังไงมันก็ตีแรงอยู่แล้วนะมีแค่บาทเดียวก็ตี เก้าพัน กว่าอ่ะนี่ตอนนี้มีสองบาทครับเดี๋ยวลองดูฮะว่า หมื่นแปดพัน ไหม โอเคครับทีมสุดท้ายฮะดวงดาราครับโดนชาวออสเตรเลียไปนิดหน่อยแล้วฝั่งเขาก็จะมีเป็นออเรียนโซแล้วด้วยแล้วก็นี่ครับ true damage ครับ หมื่นแปดพัน ครับกัดทีเดียวยังไงก็ตายนะฮะเลือดไม่น่าจะมีพอถึง หมื่นแปดพัน ขอแค่ยืนให้ไหวฮะแล้วก็ damage จะมาทุกๆสี่วินาทีครับให้เราได้ทำ true damage ครับและเหมือนว่าใน patch นี้ฮะออเรียนโซนี่ก็จะปรับ balance ด้วยนะครับเปลี่ยนใหม่ฮะ rework ใหม่นิดหน่อย skill เหมือนจะโหดมากขึ้นครับซึ่งฝั่งเขาก็ใส่เป็น mage ด้วยนะฮะ combo คู่กับโบเลโลฮะโอ้โห นี่ขนาดหนึ่งดาวเนี่ยทีมผมเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับ โอเคฮะยอมแพ้ไปแล้วครับน่าจะเป็นอะไรที่แก้ยากฮะสู้ยากเพราะว่าไซเฟนสามดาวด้วยตีก็เป็น true damage ด้วยครับทั้งยืนนานทั้งตีแรงวันนี้ก็เรียกได้ว่าสุดมากๆเลยนะครับทีมมังกรก็จริงนะแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นมังกรทั้งทีมก็ได้ครับสองตัวผมก็เล่นได้นะฮะก็เน้นๆผสานเอาซึ่งวันนี้ผสานก็เน้นๆไปทางเกรดมณีซะส่วนมากเลยตะหลิวมาด้วยมาเสริมทางเกรดมณีครับไอเทมสมบัติมังกรก็ช่วยได้เยอะเลยฮะทำให้เราได้เลือกไอเทมที่ต้องการนะครับไปทำสัญลักษณ์ที่ต้องการซึ่งก็โหดจริงๆนะฮะสำหรับเกรดมณีเก้าไอเทมชิ้นนี้ค่อนข้างที่จะเป็นไอเทมที่ทำยากเพราะว่าต้องใช้ตะหลิวหนึ่งสัญลักษณ์อีกหนึ่งนะฮะที่เป็น augment ซึ่งวันนี้ก็เรียกได้ว่าดวงมาครับมาแบบโอ้โหมาทุกอย่างตั้งแต่ไซเฟนยันไอเทมและก็ผสานนะฮะหลังจากนี้คงไม่มีคลิปแล้วนะฮะหมดดวง <laughs> วันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ